สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับณสนามมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับจัดโดยกลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยไม้สกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้ถ่ายทอดสดทางช่อง Jkn สิบแปด ในเวลา หกโมงสิบห้า เป็นต้นไปนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย วี ไอ พี Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า ทักมาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่เป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับตอบโจทย์คุณได้ทุกคำตอบนะครับลงตัวทุกคำถามนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซุปเปอร์บอน วี เค เขาใหญ่หรือสดบินหลายิมหรือพอเพชรไพวันนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายสดบินหลายิมนะครับที่จังหวัดพัทลุงครับวันนี้เจอกับทางด้านโพดำมอธันวาสินนะครับหรือเพชรดำสิงห์จตุรัสหรือ ปาลัดซิตี้นะครับนักชกจากปัตตานีนะครับก็เป็นลูกครึ่งมาเลเซียนะครับซ้อมที่ค่ายสพงษ์อมรครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านซุปเปอร์บอน วี เค เขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหนึ่งเท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนโพดำมอธันวาสินนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของน่านโพดำมอธันวาสินนะครับก็เป็นลูกครึ่ง มาเลเซียนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโพดำมอธันวาสินนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายฟอร์มสดครับความเชื่อมั่นสูงครับนอกได้ในดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านซุปเปอร์บอลนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านพันเอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไปชนะน็อกเพชรตะวัน ที วี เค มวยไทยในยกที่สามเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้าน สอเทียร่านักชกจากกัมพูชาเมื่อที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดภูเก็ตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโพดำมอธันวาสินนะครับก็ชนะน็อกเดชพานุสอพงษ์อมรที่ใต้นะครับก็ชนะน็อกเพชรสองเพชรมวยไทยในยกที่สอง ครับแล้วก็ ชนะน็อกทศวรรษราชประชานุเคราะห์ในยกที่สองเมื่อยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสงขลานะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านโพดำมอธันวาสินนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน มวยฟอร์มสดฟอร์มห้าวนะครับออกไปที่ทางด้านซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่นะครับวันนี้ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีกำลังสดกำลังห้าววันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองในรายการกันต่อครับตามไปเลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับหรือชื่อเดิมก็เจ้าพนมทวนเล็กถ้ำเสือมวยไทยหรือเงาะบางกะปินะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมที่ชุมพรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านนลินน้อยเพชรภูมิมวยไทยหรือสอปันเกตลินนะครับ ซ้อมที่เพชรภูมิมวยไทยที่จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ส่วนทางด้านนิรันดร์น้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดลดไปสองปอนด์ครับนี่คือการชั่งเมื่อเช้านี้ที่ฐานทัพอากาศนะครับก็ถือว่าลงตัวผ่านฉลุยด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านนิรันดร์น้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่าต่อยหมัดเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมเข่าดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนิรันดร์น้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้ แล้วก็บู๊ดุดันนะครับเปิดเกมตลอดนะครับตื้อเดินถึงตัวตลอดครับนี่คือสไตล์การชกชกของทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรสรัตน์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ราชดำเนินแพ้คะแนนประตักมงคลลักกี้บันเทิงเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสายฟ้าบ้านนักสู้ยิมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านนิรันน้อยเพชรภูมิมวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนมนพลันชัยเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดที่จังหวัดตรังแล้วก็แพ้คะแนนดีเซลเล็กมรวมใจเพื่อนเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดตรังแล้วก็ไฟล์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้าน สิทธิชัยสเดชพันธ์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสตูลครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านนิรันน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับเข่าในแหลมเปียบมีขวางหน้ายัดไส้แล้วก็เป็นมวยที่ขยันเปิดเกมแล้วก็ขยันซอยขยันตีครับและแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวนครับคู่ที่สองในรายการนะครับออกไปที่ก้านก้านทองทอเมืองหลังสวนนะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแก้วกล้าแก้วสำริดหรือสิทธิผู้พันตู่นะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายแก้วสำริดนะครับอยู่กับพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินและก็น้องเอ็มสิงห์สวนเงินนะครับซึ่งเป็นลูกชายของพี่ศรีเมืองวันนี้เจอทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์หรือออ้วนสุวรรณนะครับหรืออสุวรรณรัตน์หรือสวรนุชนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับอยู่กับเสียชายคลองแปดลำลูกกานะครับหลังวัดธัญผลนะครับก็ซ้อมดีซ้อมถึงวันนี้ถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านก็ว่าได้นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแก้วกล้าแก้วสำริดนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเตะต่อยขวางหน้ามีเข่ายัดไส้มีเหลี่ยมมีศอกครับอาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของน่านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านแก้วกล้าแก้วสำริดนะครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแก้วกล้าแก้วสำริดนะครับสำหรับฟอร์มหลังของแก้วกล้านะครับก็แพ้คะแนนซีต้าชอโชคอำนวยวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองนะครับไฟล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนทางด้านวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเยนเต้ เอฟ เอ กรุ๊ปครับในยกที่สามที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านแก้วกล้าแก้วสำริดเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์กันต่อครับ มาดูฟอร์มหลังของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านซีต้าชอโชคอำนวยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนซีต้าชอโชคอำนวยวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพครับเกาะติดคิดตังครับวันนี้ต้นๆก็คู่ขี้สูสีระวังหมัดระวังศอกของแก้วกล้าดีๆก็พอนะครับแต่ถ้าว่าอันสามอันสี่เดิมเดินเครื่องครับขวาคอตีเข่ายัดไส้ครับวันนี้มีให้เห็นแน่นอนนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์นะครับหรือชื่อเดิมก็เจ้าหมาเหล็กแดงเขาทรายนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับดีกีก็เป็น แชมป์มวยรอบม้าบินครั้งที่สิบรอบน็อกเอาท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคนล่าสุดนะครับวันนี้เจอกันทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมหรือเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับยอดมวยท่าแพซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมกันบ้างนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแทงเข่ามีหมัดแรงแล้วก็หลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์นะครับเรียกว่าเป็นมวยเข่าในอาชีพและก็เข่าในยัดไส้เตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีบูดุดันฟอร์มสดกำลังได้ใจนะครับช่วงนี้กำลังมั่นอกมั่นใจเพราะว่าล่าสุดนี่ไปคว้าแชมป์มวยรอบม้าบินครั้งที่สิบมาครองได้สำเร็จนะครับนี่คือ สไตล์การชกของด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์นะครับฟอร์มหลังของนพเดชนะครับก็ชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เมื่อที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ไปชนะคะแนนแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวเมื่อที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของด้านสมานชัยทีบีเอ็มยิมกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนขาวผ่องศักดิ์พิญโยเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไปชนะน็อก เพชรเมืองจันทร์สิงห์ป่าตองในยกที่สองเมื่อที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยและก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยฟอร์มสดฟอร์มห้าวความมั่นใจสูงครับออกไปที่ทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์หรือเจ้าม้าเหล็กแดงเขาทรายเก่านะครับดีกีก็แชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้จัดไปให้เสียนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์นะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปให้เสียขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ